ให้การสนับสนุนแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอด ขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธิ กรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัด โสมเกาหลีตังกุยจับ เครื่องดื่ม GSD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับ พร้อมด้วยโสมโอทีครับ ดีเพราะมีซิงค์วิตามิน B และโสมสกัดขวดใหญ่แค่ 10 บาท ขอขอบพระคุณครับ
อย่าลุกไปไหนโดยเด็ดขาดนะครับนี่คือคู่เปิดหัวความมันครับศึกเพชรยินดีมาแล้วครับมาชวนทะเลาะเลยครับรุ่นพี่จากสุรินทร์ครับกางเกงสีแดงส่วนรุ่นน้องนี่ซ้อมวินอุบลจากอุบลราชธานีใครตีใครครับโอ้ หมัดมาเข่ามาเกมเปิดแล้วครับยกนี้
โอ้โหแค่ยกที่2เท่านั้นครับดูครับเปิดกันแล้วครับเปิดหน้าใส่กันแล้วครับก่อนขึ้นเวทีนี่ทั้งสองคนบอกว่าไม่มีใครถอยครับโอ้โหแข้งขวาครับ เทพมังกรครับแม่มันได้ระยะแข้งพอดีครับสูงกว่าเยอะเลยครับ แต่ว่าเข็มเพชรบอกไม่กลัวแล้วครับพยายามเบียดเข้าไปใกล้ๆครับจะได้ออกถนัดหน่อยขยับเข้าไปแทงซ้ายเอาละครับขวางหน้าเข็มเพชร ขวางหน้าครับพยายามดันเข้าไปเก็บคางให้ดีครับเพราะว่าเตี้ยกว่าเยอะเลยครับ ยังไม่เน้นเท่าไหร่ครับวงใน
โอ้โห นี่ครับมาเกมเดือดตั้งแต่ยก2แล้วครับ เดี๋ยวต้องดูครับมาคู่นี้ เสียบเข้าไปเข็มเพชรโอ้โหแต่ว่านี่ครับมาเทพมังกรเทพมังกร อาจารย์ปีชาซัมมือชก
นักเลงเข่าคนไหนครับจะแน่กว่ากันครับทั้งคู่นี่ประเภทแหมหน้าบ้านแขวนป้ายเหมือนกันเลยครับว่ารับจ้างตีเข่า รุ่นพี่ครับขยับชวนรุ่นน้องทะเลาะหน่อยครับเพราะว่าช่วงชกสั้นกว่าครับต้องสืบเท้าเดินเข้าใกล้ๆเดินเข้าติดๆครับ
มาดูแล้วครับ ตามตำราเขาว่าเชียร์มวยตัวใหญ่เมียไม่ด่าวันนี้จะด่าไม่ด่าเดี๋ยวรอดูครับอ้าวจังหวะนี้ครับทางด้านของเทพมังกร ไล่แขนแม่พอประกบในนี่ยาวกว่าเยอะเลยครับแต่ว่าจังหวะแทงสวยๆยังไม่มีให้เห็นครับเพราะว่าทางด้านของเข็มเพชรนี่แกเบียดติดตัวเลยครับแข้งขวาไปครับเข็มเพชร ขยับเข้าไปแล้วครับชวนทะเลาะไปเรื่อยครับเตะขวาเตะซ้าย เทพมังกรดูครับตามเชิงครับตั้งรับไว้ก่อนยังไม่รีบ ไปเรื่อยๆเนิบๆดูครับแต่ว่าโต้แต่ละดอกนี่อ้าวโดนหมัดเหมือนกันครับเข็มเพชรมีศอกขวาโอ้โหดูครับท้ายยกเริ่มเดือดอีกแล้วครับ
โอ้โอ้โอ้มาตอนนี้มาตัวเล็กไล่ขยมตัวใหญ่นี่ครับแต่ว่าตัวใหญ่โอ้โหนี่ครับมีศอกสลับโอ้ยเสียบเข้าไปมาตอนนี้เพิ่งยก2เองครับยก2เองคุณน็อต
เห็นไม่บ่อยครับที่มวยเปิดเกมตั้งแต่ยก2ครับและคู่นี้แม่ดูแล้วมีสิทธิ์สูงเลยครับที่ไม่ต้องให้คะแนนครับไม่ต้องให้คะแนนครับถ้าแลกกันแบบนี้ครับ ใกล้ๆครับเข็มเพชรมีโดนสองศอกคืนไปยัดเข่าไปแทงคืนมาครับ คู่นี้นี่ถูกที่ถูกเวลาครับ
โอ้โหออกอาวุธทันกันแล้วครับออกตามจังหวะออกตามเกมครับต่างคนต่างทำได้ต่างคนต่างโดนเอาเจาะยางเข้าไปครับเข็มเพชรเป็นจังหวะของทางด้าน เทพมังกรเดินบ้างครับดูครับใช้ความยาวพยายามจะขึ้นคอคีบได้ไหมมันคีบไม่ถนัดครับผลักออกไปก่อนดีกว่าหมดยกที่2
02 026 5888 ครับโดยบริษัทโนวาออร์แกนิก แล้วก็ขอบคุณบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดครับออกแบบป้ายโฆษณาตู้ไฟโดยเสียปาล์มบางแสนขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อครับยกนี้ยก3นะครับเข็มเพชรกับเทพมังกรครับไม่ยังดูเดือดเร้าใจตอนนี้หมอยามาแล้วนะครับอาชีพให้เทพมังกรครับตอนนี้ 50,000 บาทครึ่งแสนไปแล้วครับ
โอ้โหมาเร็วครับยกนี้ยกที่3ครึ่งทางก็เอาไปครึ่งแสนก่อนโอ้โหดูครับเข็มเพชรลงซ้ายลำตัวแล้วตามด้วยขวาจับในต่อครับ เอาละครับเดินเกมรุกเต็มกำลังแล้วครับทางด้านของเข็มเพชรเบียดเข้าไปขณะที่เทพมังกรก็ดูครับ ไม่ได้ถอยอย่างเดียวครับมีจังหวะเดินเปิดเกมด้วยเอาละครับเทพมังกรเดินจับในได้ตีได้ไหมแม่จังหวะตีไม่มีครับช้ากว่าเข็มเพชรเข็มเพชรนี่ไม่แต่งตัวครับดูครับประชิดตัวนี่แกเด้งเข่าอย่างเดียวเลยครับ
นี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับมาฝ่ายแดงลูกศิษย์ของพี่วิชิตครับแล้วก็พี่เชนเมืองชน มีท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงสนับสนุนอยู่ครับมาฝ่ายน้ำเงินก็ไฟเตอร์ muaythai ครับคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎโอ้นี่ครับมาเหมือนกับ2ยกแรกนี่ยังไม่เร่งยังไม่ออกนะครับฝ่ายน้ำเงินมายกนี้เริ่มเดินเบียดเดินชนแล้วเหมือนกันครับ
muaythai 5 ยกครับจะเก่งยก1ยก2ไม่ได้ต้องเก่งทุกยกครับ โอ้โหมาเข็มเพชรยัดเข่าเข้าไปครับมาแทงเจ็บเลยครับหายไปปีกว่านะครับเข็มเพชร
เอา
ตีอุ้ยมาโดนแล้วทำท่า คอพับคออ่อนตัวงอเหมือนกันครับตอนนี้
ว่าทางด้านของเทพมังกรครับหายใจทางปากอย่างเดียวไม่พอแล้วครับหายใจทางหูด้วยครับตอนนี้เอ้าเดินลุยเข้าไปครับเข็มเพชรลุยแหลกชุดใหญ่แม่ตัวมันแข็งไปหรือเปล่าทางด้านเทพมังกรแต่ยังกัดฟันบวกศอกเอ้ายังไงครับโอนไปเอ็นมาโอนไปเอ็นมาไหวไม่ไหวรอบยังบวกอยู่ไหวไหมเรียบร้อยเลยครับโอ้โห จบเกมครับจบยก3ครับ
โอ้โหจบไวครับเปิดหัวครับ เข็มเพชรน็อกเลยครับ เข็มเพชร ว.ไพรอนันต์ครับกลับมาในรอบ1ปีนะครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์
นี่ครับนี่ครับ มาเป็นชุดเลยครับเข็มเพชร โอ้โหแต่ว่าพยายามบวกสู้อยู่นะครับมาแต่ว่าเนี่ยครับมาอาการมันยังมึนอยู่ครับทำให้นี่ครับมาสู้ด้วยหัวใจจริงๆแล้วก็โดนเยอะมากครับเทพมังกร โอ้โห นี่ครับมาคู่แรกทำท่าพลิกไปแล้วครับโอ้โหนี่ครับมาสะใจกองเชียร์จริงๆครับ โอ้โห
แกก็พยายามกัดฟันแล้วครับยืนด้วยหัวใจครับเนี่ยครับจังหวะนี้นี่ตาลอยแล้วนะครับแต่แกยังไม่ยอมทิ้งตัวครับทางด้านของเทพมังกรแต่ว่ามันแหมช็อตนี้มันสุดจะทนจริงๆแล้วครับ
นี่ครับมาเป็นจังหวะ